ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมแนวทางนะครับ หวยฮานอยสองตัวเน้นรูดในงวดวันที่ยี่สิบสี่เดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กับตัวเลขแนวทางนะครับที่ผมได้มานะครับ ครับผมเมื่อวานนะครับแนวทางหวยฮานอยสองตัวเน้นรูดนะครับเลขที่ได้มานะครับก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผิดหวังนะครับก็เข้าต่องวดนะครับ เมื่อวานนะครับก็ให้เด่นศูนย์กับเด่นสี่นะครับสำหรับรูดนะครับ สำหรับรูดศูนย์เมื่อวานนะครับก็จะเข้าอยู่นะครับสามเด้งนะครับเข้าศูนย์เก้าเฉพาะกิจหนึ่งศูนย์พิเศษแล้วก็สามศูนย์นะครับ วี ไอ พี นะครับ สำหรับสี่นะครับก็จะมาสองสี่นะครับในรอบปกติหรือว่านอยรัฐบาลนะครับแต่ว่าเจาะเข้าหนึ่งสี่นะครับออกสองสี่ส่วนหนึ่งศูนย์นะครับเจาะเข้านะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับก็ขอในรอบ ในรอบพิเศษนะครับขอโทษขออภัยนะครับในรอบพิเศษนะครับหนึ่งศูนย์ตรงๆเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับตัวเลขที่ผมได้มาวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆต่องวดนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มาวันนี้นะครับ เลขเด่นวันนี้นะครับผมสองตัวเน้นอยู่ที่ห้ากับแปดนะครับสายวิ่งสายลูดลูดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับห้าก็จะมีห้าสามนะครับสามห้านะครับไปกลับด้วยนะครับสี่ห้านะครับเจ็ดห้าแล้วก็หกห้าสำหรับตัวเลขเด่นห้า อ่ะ พรุ่งนี้นะครับผมห้าจะมาแบบบ้าบิ่นนะครับ สำหรับแปดก็จะมี หกแปด แปดหก ห้าแปด สามแปด สองแปดนะครับสำหรับเด่นแปดนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับวันนี้ก็จะเจาะสามคู่ก็จะมีแปดแปด ห้าห้าหกหก นะครับสำหรับเบิ้ลนะครับ สำหรับแนวทางชุดสามตัววันนี้เด่นๆก็จะมีสามคู่ก็จะมีหนึ่งสามห้า สี่สี่ห้า หนึ่งแปดแปด สำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับมีความโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ